ครับวันนี้เราจะทำเมนูตำปลาใส่มะม่วงนะครับ นี่ครับ ปลาเราก็ทอดมาก็หลายตัวอยู่นะครับ 7-8 ตัวได้นะครับ นี่ครับ เราก็แกะเนื้อออกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเตรียมตำมะม่วงนะครับตำปลาใส่มะม่วงนะครับนี่ครับ นี่ก็แกะหอมแกะอะไรตำพริกเสร็จแล้วก็ค่อยเอาเนื้อปลาใส่นะครับ นี่ครับ
ขยะก็บ่
นี่เลยนะครับ ปลาเยอะครับปลาเยอะครับ เราไม่ต้องซื้อปลานะครับนี่ครับ ปลาเราหาตามธรรมชาติครับ ผลงานหนังสติ๊กล้วนๆนะครับนี่ครับ กับข้าวเราวันนี้ จะน่ากินเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ มาชมกันว่ามันจะน่าอร่อยขนาดไหนครับ แล้วก็มีผักลวกด้วยนะครับ ผักสดผักลวกนะครับ ลวกเสร็จแล้ว นี่เลยนะครับยั่วๆเลยนะครับ เราตามชมกันครับ นะครับ นี้เราจะเริ่มตำปลาแล้วนะครับ นี่จะเป็นเนื้อปลานะครับ เราก็เริ่มตำปลาใส่มะม่วงแล้วนะครับ นี่น่าจะหมดแล้วมั้งแม่ หมดไหมลองตำดูก่อนนะครับ เราค่อยตำไปเรื่อยๆนะครับ ใส่เยอะมันก็ตำไม่ค่อยละเอียดนะครับตำไปเรื่อยๆนะครับตำใส่เครื่องปรุงนะครับเอามะม่วงใส่หน่อย
อะไรลูก อะไรลูกฮะร้องอะไร
ไหนครับ
อะไรคะ
ใส่มะม่วงด้วยใส่เนื้อปลาทยอยใส่ไปเรื่อยนะครับตำให้มันแหลกนะให้มันเข้ากันนะครับ
ตัวนี้ค่ะ
ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆนี่นะครับเนื้อปลาเราเริ่มเยอะแล้วนะครับปลาเพียบนะครับปลาฟรีครับนี่ ปลาฟรีเราไม่ต้องซื้อครับ แค่เอาหนังสติ๊กออกไปก็ได้ปลาแล้วครับ เนื้อปลาเราเพียบเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อปลาล้วนๆเลยนะครับ ตำไปเรื่อยนะครับ ให้มันเข้ากันให้มัน ละเอียดนะครับ เนื้อปลาเราแกะมาล้วนๆเลยครับ เอาก้างออกนะครับ โอ้ย ทำยากหน่อยนะครับ เนื้อปลามันเยอะ สงสัยจะล้นครกแล้วเนี่ย เนื้อปลาเยอะเกินหรือเปล่า โอ้ย ยั่วๆเลยนะครับนี่ครับ พ่อครัวก็เริ่มเมื่อยแขนแล้ว เนื้อปลา ล้วนๆ โอ้ย ใส่มะม่วงด้วยนะครับ มะม่วงเข้าไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ทำให้มันเข้ากันนะครับ ถ้ามันละเอียดแล้วเราค่อยปรุงรสนะครับ ใส่ทีละน้อยแล้วค่อยตำดีอันนี้ครับ เริ่มปรุงรสแล้วนะครับนี่ครับที่เราตำปลามา เริ่มเข้ากันแล้ว นี่เรามา ช่วง ปรุงรสครับ นะฮะ เราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับให้มันนัวๆนะครับ เราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่นะครับยั่วๆเลยนะครับ เนื้อปลาเยอะมากเต็มครกเลยล้นครกเลยนะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวค่อย ชมหน้าตาว่ามันจะออกมาน่ากินขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วค่อย ชมกันครับ ว่าจะน่าอร่อยขนาดไหนครับ นี่นะครับกับข้าวเรานี้ ตำปลาที่เราตำเสร็จแล้วนะครับ นี้จะเป็นแกงส้มใส่ผักบุ้งนะครับ เนื้อปลานิลครับ เอาปลานิลแกงส้มนะครับ ซุปมะเขือแล้วก็มีแตงด้วยนะครับ แตงเราเก็บ ผักสดนะครับ ผักลวก ยั่วๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่เป็นผักสลัดนะครับ ผักออร์แกนิกนะ ซื้อมา อันนี้ก็เป็นหัวปลานิลที่เราทอดแล้วแกะเอาเนื้อมันออกนะครับ นี้เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ แทะได้ครับ อร่อยด้วยครับนะครับ นี่ผักขมนะครับ ผักขมลวก ยั่วๆเลยนะครับ นี่ครับ กับข้าวเราวันนี้ มีเยอะนะครับ น่ากินไหมครับ มาพี่น้องทุกคนครับ นาๆทุกคนครับ มากินด้วยกันครับ ยั่วๆ น่าอร่อยไหมครับ กับข้าวเราวันนี้ ปลาธรรมชาตินะครับ เราไม่ซื้อตลาดนะครับ ปลาแค่หนังสติ๊ก ก็มีกับข้าวกินแล้วครับ หนังสติ๊กออกบ้าน ไม่มีอดตายครับ แจ๋ว เยี่ยม